ขณะนี้เราอยู่ถนน มิตรภาพขาเข้าโคราชนะครับผม ช่วงเลยกรมที่ดินมานะครับ นี่นะครับนี่จะเป็นฝั่งของขาเข้าโคราชนะครับผม มีแผงขายผลไม้เหมือนกันครับ ก็มาถ่ายบรรยากาศนี่คือตัดหญ้าแล้วนะครับผม มาตัดหญ้าแต่เช้าครับ ขณะนี้ฝนก็ลงมาอีกนะครับผม ลงเม็ดมาเรื่อยๆครับ ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับผม ออกจากนี่ไปประมาณ หนึ่งกิโลนะครับก็จะเป็นปากช่องไฮเวย์นะครับปตทปากช่องไฮเวย์ แล้วก็ยาวไปอีกก็จะเป็นสะพานเขาใหญ่นะครับผม แยกซ้ายจะเป็นเข้าเขาใหญ่นะครับ ออกจากแผงมาประมาณสองกิโลก็จะมีปั๊มบางจากนะครับผมปั๊มบางจาก ปั๊มแก๊สแล้วก็ปั๊มปตทนะครับผมไม่ต้องกลัวครับถ้าออกมาจากนู่น นี่แหละครับเพื่อนๆต่างคนต่างมีหน้าที่ของแต่ละคนครับ ช่วงนี้ได้ห้าได้สิบก็ต้องเอาไว้ก่อนครับผม ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนที่ว่าดูอยู่ก็ช่วยกดติดตามช่วยกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กับช่องปากช่อง Channel ครับผม นี่นะครับฝั่งนี้ไม่มีไฟนะครับผม เราใช้เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ครับ เดี๋ยวเราจะมาถามแม่ค้ากันหน่อยนะครับผมว่านี่เป็นไงบ้างนะครับ นี่นะครับเลี้ยงในหนาสวยมากครับผม นี่นะครับนี่ดูการจอดรถแบบง่ายๆนะครับผม นี่ฮะ ใครสนใจผ่านไปผ่านมาก็มาแวะได้นะครับผมเลยกรมที่ดินมานะครับ ขาเข้าโคราชนะครับผม นี่นะฮะ นี่ แม่ค้าสวยและใจดีด้วยนะครับผม ครับ นี่ครับมีทั้งหมากมีทั้งเนื้อนะครับผม อะโวคาโดนะครับแก้วมังกรนะครับผม แล้วก็ถัดจากนี้ไปประมาณห้ากิโลก็จะมีขนมเปี๊ยะนะครับผม ยาวเลยขาเข้าโคราชนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคครับ